สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูหลิวภูสิดาอินเคน ในเนื้อหาเรื่อง รู้คุณค่าคำศัพท์ไทยเรื่อง การอ่านออกเสียงและบอกความหมายสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องการอ่านออกเสียงและบอกความหมาย เพราะว่านักเรียนจะได้อ่านออกเสียงคำได้ถูกต้องและรู้ความหมายของคำคำนั้นนั่นเองค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้แล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมอ่านตามคุณครูค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า กระวนกระวาย อ่านว่า กระวนกระวาย นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะหมายถึง วุ่นวายใจ แสดงอาการวุ่นวายอยู่ไม่เป็นสุข คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ขวาน อ่านว่า ขวาน นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ ขวานคำนี้นะคะ หมายถึง เครื่องมือที่ใช้ตัด ผ่า ถากไม้ที่ทำด้วยเหล็กค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า คร่ำครวญ อ่านว่า คร่ำครวญ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึง ร้องไห้ไป พูดไปถึงความทุกข์ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า งม อ่านว่า งม นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ งมคำนี้นะคะ หมายถึง ดำน้ำลงไปหาของค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ฉวย อ่านว่า ฉวย นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ ฉวยคำนี้นะคะ หมายถึงคว้า จับหรือหยิบเอาโดยเร็ว คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ตะลีตะลาน อ่านว่า ตะลีตะลาน นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึง รีบร้อนลนลาน หรือลุกลน คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ทรมาน อ่านว่า ทรมาน นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึง เดือดร้อนเพราะทุกข์ใจ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า เทพารักษ์ อ่านว่า เทพารักษ์ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึง เทวดาผู้ดูแลรักษาที่แห่งใดแห่งหนึ่ง คำต่อไปนะคะ คำว่า นินทา อ่านว่า นินทา นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ นินทาคำนี้นะคะ หมายถึงติเตียนลับหลัง คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ปลอบโยน อ่านว่า ปลอบโยน นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงพูดเอาใจให้คลายจากอารมณ์ขุ่นหมอง คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ยักยอก อ่านว่า ยักยอก นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงโกงเอาทรัพย์ของผู้อื่นที่อยู่ในความดูแลรักษาของตนไป คำต่อไปค่ะ คือคำว่า ระบบ อ่านว่า ระบบ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า รังเกียจ อ่านว่า รังเกียจ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงเกลียดเพราะรู้สึกขยะแขยง หรือไม่ชอบใจเป็นต้นนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า รีไซเคิล อ่านว่า รีไซเคิล นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงการจัดการวัสดุเหลือใช้ คือทำลายให้ละลายด้วยความร้อน เพื่อทำให้เป็นวัสดุใหม่ นำกลับมาใช้อีกครั้งนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ลำธาร อ่านว่า ลำธาร นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงทางน้ำที่ไหลจากเขา คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ศูนย์การค้า อ่านว่า ศูนย์การค้า นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ หมายถึง แหล่งรวมสินค้านานาชาติเพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้มาซื้อสินค้า คำต่อไปค่ะ คือคำว่า สหาย อ่านว่า สหาย นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึงเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข คำต่อไปค่ะ คือคำว่า สัตย์ซื่อ อ่านว่า สัตย์ซื่อ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึง ประพฤติตรงและจริงใจ หรือเรียกว่า ซื่อสัตย์ค่ะ คำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า เล่าลือ อ่านว่า เล่าลือ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ คำนี้นะคะ หมายถึง แพร่ข่าวกันอย่างแพร่หลาย จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำที่อยู่ด้านบน กับคำอ่านที่อยู่ด้านล่าง เวลาเราเขียน เราจะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ เช่นคำว่า เทพารักษ์ คำที่เขียนจะเขียนมีตัวการันด้วยใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเขียนคำอ่าน เราจะไม่ใส่ตัวการัน แล้วก็เช่นคำว่าลำธาร คำเขียนจะเขียนลำธารที่เป็นทอทงใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเขียนคำอ่านจะเป็นคำทอทหารใช่ไหมคะ คำว่าทาน เห็นไหมคะว่าการอ่านออกเสียงสำคัญกับเรามากแค่ไหน สุดท้ายนะคุณครูขอมอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านคำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นะคะ โดยที่ไม่ต้องอ่านความหมาย แล้วให้นักเรียนอัดเสียงคลิปวิดีโอส่งในไลน์กลุ่มของห้องเรียน ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูหลิวหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนในสิ่งที่คุณครูนำมาสอนนักเรียน วันนี้คุณครูหลิว สวัสดีค่ะ